สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service News เจาะข่าวค่ำนะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวมากมายมาเล่าให้ฟัง คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทาง True Visions Now นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID ครับ คุณผู้ชมครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับจริง ๆ นะครับสำหรับปีนี้ฝนน้ำเยอะจริงๆคุณผู้ชมครับ ปกติแล้วเนี่ยณเวลานี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าในกรุงเทพมหานครนะครับ รวมถึงต่างจังหวัด ดาราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนี่เจอน้ำท่วมกันเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของน้องมิน พีชญาให้ฟังนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปนี้แหละครับ ต้องเตรียมรับมือน้ำท่วมอีกคนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับนางเอกสาวมิน พีชญาวัฒนามนตรี ที่ว่าล่าสุดนะฮะเผยคลิปซอยเข้าบ้าน ที่ตอนนี้เริ่มมีน้ำเอ่อท่วมซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมิน พีชญาเองนะครับได้ยืนมองด้านหน้าพร้อมกับส่งยิ้มแบบแห้งๆอ่ะคุณผู้ชม ให้กับกล้องแบบมีหวังนะครับ ทั้งยังเขียนแคปชั่นว่า กลับบ้านยังก่อน สู้ๆนะคะทุกคนอันนี้แฮชแท็กนะครับ จากนั้นเธอเองก็ได้ใส่เพลงประกอบคลิป ซึ่งเป็นเพลงสบายๆของพี่เบิร์ดธงชัยให้ฟังกันอีกด้วยคุณผู้ชมครับ งานนี้นะฮะแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลย แต่หลายคนเนี่ยเขาโฟกัสผิดจุดเหมือนกันนะ ในเรื่องของเพลงเขาบอกแม่มันดูชิลเกินไปหรือเปล่า แม้กระทั่งใบหน้าที่สดใสไร้เมคอัพของเธอ บวกกับการที่ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่เลยนะฮะ พอมองแล้วเนี่ยมันกลายเป็นลุคที่น่ารัก สวยสุดๆ แบบไม่ต้องปรุงแต่งเลยล่ะครับ
บายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
เห็นใจจริงๆนะครับในเรื่องของน้ำท่วมคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมคุยกับทาง ทีมงานเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้เองในบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยมันใช้เวลาการระบายน้ำเนี่ยเป็นเดือนเลยนะฮะมันไม่ใช่แค่ว่าพอวันนี้ตกปุ๊บพรุ่งนี้ไม่ตกแล้วมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับที่เจอประสบการณ์น้ำท่วมแบบนี้คุณผู้ชมครับ อ่ะตอนนี้เรามากันที่ พี่ชายคนนี้ต้องยอมรับนะครับพี่แซมยุรนันท์เนี่ย กาลเวลานี่ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆครับ เป็นพระเอกรุ่นใหญ่ที่หล่อตลอดกาลจริงๆนะครับสำหรับแซมยุรนันท์ภมรมนตรีครับแถมยังดูหน้าเด็กลงจนแทบไม่น่าเชื่อเลยอุ้ยนี่60 ปีแล้วนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นดูแลตัวเองดีมากๆหล่อเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ล่าสุดพี่แซมเองนะครับทำเอาฮือฮาเลยฮะหลังจากที่โพสต์ภาพคู่กับกัปตันโยธินภมรมนตรีนะครับพี่ชายคนโตที่อายุห่างกันเนี่ยถึง27 ปีพร้อมกับลงแคปชั่นแซวตัวเองนะครับบอกว่ามองเห็นหน้าตัวเองในอนาคตเบยพี่ชายคนโตกับน้องคนเล็ก คนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าพี่โยธินภมรมนตรีเนี่ยคือคุณพ่อเอาโอ้คุณพ่อเลยอ่ะพี่แซมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตนะฮะที่อายุห่างกันเนี่ย27 ปีครับวันนี้เจอพี่ๆภมรมนตรีหลายคนก็กลายไปคิดว่าเป็นงานรวมญาติไปเลยทีเดียวนะครับงานนี้ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชมความหน้าเด็กของครอบครัวนี้ว่าหล่อกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยไม่ว่าจะเป็นอมตะทั้งคู่เลยนะคะหล่อกันทั้งครอบครัวเป็นภาพที่น่ารักสุดๆเลยค่ะพี่แซมหล่อตลอดกาลจริงๆค่ะเวลาทำอะไรเนี่ยเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้เลยรักหล่อทั้งบ้านเลยค่ะพี่แซมหล่อทั้งคู่ค่ะสมัยหนุ่มๆต้องหล่อมากแน่ๆเลยนะคะพี่แซมพี่แซมหล่อมากๆค่ะเหมือนเทวดาเลยค่ะโอ้ยอย่างนี้เลยเหมือนเทวดาเลยเหรอฮะเนี่ยโอ้ โอ้พี่แซมอย่างนี้เลยอะแต่เขาหนุ่มจริงๆคือผมมีโอกาสได้เจอกับพี่แซมนะครับผม คือพี่แซมอะเขามีตรรกะในการใช้ชีวิตอะคือเขาไม่ยอมแก่คือเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาต้องมีความสุขเขาต้องมีเวลาเนี่ยที่ได้ไปเที่ยวกับภรรยาเขาอะไรเงี้ยจะมานั่งแบบโอ้ แก่แล้วว่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่แซมยุรนันท์แน่นอนเลยนะครับนี่แหละฮะมันอันเนี้ยผมบอกกันเลยมันมาจากแบบ inside out จริงๆอะนะครับอ่ะตอนนี้เรามากันที่คุณนิ้งกุลสตรีนะครับคือล่าสุดเนี่ยไปออกรายการหนึ่งเนี่ยแล้วก็มันมีประโยคหนึ่งที่คุณนิ้งพูดออกมาเหมือนกับแบบอยากจะมีลูกเพื่อให้ลูกเลี้ยงในอนาคตอย่างเงี้ยก็มีหลายคนเนี่ยไม่ชอบตรรกะนี้ของเธอครับ ออกมาโพสต์ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอดีตนักแสดงคุณนิ้งนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นณิชชยาณัฐ นะครับก็โดนถล่มดราม่าครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดในรายการหนึ่งว่าเคยมีความคิดอยากจะมีลูกเพราะคิดว่าเมื่อลูกโตขึ้นเนี่ยจะได้เลี้ยงตนนะครับแล้วก็ตัวเองก็พยายามไปทำลูกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วเพราะว่าพบปัญหาแล้วก็มาป่วยซะก่อน ล่าสุดนะฮะเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอโทษว่าก่อนอื่นเนี่ยนิ้งขอโทษทุกท่านนะมีประโยคนึงที่นิ้งพูดว่าอยากให้ลูกมาเลี้ยงยามแก่ทำให้หลายคนเนี่ยไม่ชอบตรรกะของนิ้งความคิดของนิ้งอันนี้แต่ความจริงแล้วความหมายของนิ้งก็คือนิ้งไม่ค่อยสบายนะครับบ่อยมากแต่แรกเลยเผยว่าวันใดเนี่ยถ้านิ้งเสียหรือว่าเหลือเพียงแค่คนคนเดียวเนี่ยตอนแก่ก็จะเหงาขนาดไหนเมื่ออยู่คนเดียวนิ้งก็เป็นมนุษย์ คนหนึ่งที่แต่งงานแล้วอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่ครบพร้อมแต่นิ้งไม่สบายบ่อยจริงๆนิ้งมองว่าแค่อยากมีลูกมาเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนดูแลพาไปหาคุณหมอบ้างไม่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูเราทั้งสองและอย่างน้อยก็ทำเพื่อไม่ให้เราเหงาเมื่อวันหนึ่งเราต้องอยู่คนเดียวยามแก่ นะครับทุกวันนี้นิ้งก็ดูแลป้าป๊าหม่าม้าคุณแม่สามีทำให้ท่านมีความสุขที่สุดก่อนที่ท่านจะจากพวกเราไปและที่สำคัญเป็นรายการสดครั้งแรกในชีวิตของนิ้งด้วยนิ้งผิดเองที่ไม่ได้อธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้นิ้งขอโทษนะคะนิ้งเสียใจมากที่ทำให้หลายคนเนี่ยหลายท่านเนี่ยไม่พอใจมาคอมเมนต์ใน TikTok ของรายการช่วงหนึ่งขอโทษนะคะขอโทษนิ้งเสียใจมากจริงๆค่ะ คืออย่าคิดมากไปคุณนิ้ง คือเราต้องยอมรับว่าไอ้คำนี้มันเป็นคำสุภาษิตโบราณนะครับที่เขาพูดกันทุกคนนี้ทุกวันนี้เขายังพูดกันอยู่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งพอคุณนิ้งมาขยายความแล้วเนี่ยก็ทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพอเราแก่จริงๆเราก็อยากให้มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ดูแลเราอย่างจริงใจ ก็คือคนในครอบครัวเราคนหนึ่งนั่นก็คือลูกเรานั่นเองนะครับ เข้าใจเลยคุณนิ้งนะฮะแล้วผมมั่นใจว่าหลายๆ คนก็เข้าใจเช่นเดียวกันนะครับเอาละคุณผู้ชมชอบฟังเพลง R&B กันแล้วป่ะฮะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากเลยแล้วผมชอบศิลปินคนนี้มากก็คือ Pink Sweat นั่นเอง คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่า Pink Sweat เนี่ยกับแบมแบมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันด้วยนะฮะและ Pink Sweat มีการโพสต์ในโซเชียลเนี่ยเมื่อไม่เจอแบมแบมที่เกาหลีเรื่องราวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ เอาละนะครับทำเอาแฟนๆนี่ยิ้มกันไม่ไหวเลยถึงความ cute และก็ความสนิทสนมระหว่างแบมแบมกันพิมุกสมาชิกชาวไทย แห่งบอยแบนด์วง GOT7 กับ Pink Sweat นะครับที่เป็นศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน หลังจากล่าสุดนะครับฝ่ายหลังก็คือ Pink Sweat เนี่ยแหละ ได้โพสต์ลง IG Story นะครับบอกว่าเศร้าสุดๆเลย ที่ผมไม่ได้เจอแบมแบมน้องชายสุดซี้เลยในช่วงที่ทัวร์เอเชีย จากนั้นนะฮะแบมแบมก็เข้ามา repost พร้อมกับแคปชั่นเชิงปลอบใจว่า all good bro นะฮะก็ทำนองว่าแบบทุกอย่างโอเคอะพี่ชายนะครับถามว่าคู่นี้ไปซี้กันตอนไหน แฟนๆ ก็น่าจะทราบกันเลยนะครับว่า Pink Sweat เนี่ยมาช่วยเขียนเพลง Slow Mo ซึ่งเป็นหนึ่งผลงานเพลงเดี่ยวของแบมแบมก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนที่บ่นว่าเสียดายไม่เจอกันก็ไม่แปลก เพราะว่า Pink Sweat เองเนี่ยเขามีคิวที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยหลายวันนะฮะแต่ก็พลาดที่ไม่ได้เจอกัน พอบินลัดฟ้ามาจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกในไทยเมื่อ 30 กันยายน ก็เป็นวันที่แบมแบมเนี่ยบินกลับมาไทยพอดีครับ แต่วันถัดมา Pink Sweat เองเนี่ยก็ต้องบินไปต่อที่ญี่ปุ่นก็เลยไม่ได้เจอกันนะฮะเรียกว่าคลาดกันไปคลาดกันมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ที่เกาหลีนะครับเลยต้องขอบ่นออกสื่อสักหน่อยครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับ ล่าสุดมีข่าวดีออกมาแล้วนะครับของศิลปินไทยกับ Pink Sweat นี่แหละ ออกมาอัปเดตแฟน ๆ ได้รู้กัน เพราะว่ากระแสการตอบรับของทัวร์เอเชียล่าสุดเนี่ยรวมถึงในไทยเราเนี่ยนะครับทำให้ Pink Sweat เองนำเพลงเก่งอย่าง I Feel Good มาทำเป็น Asia Edition นะครับมีทั้งหมดเนี่ย4เวอร์ชันด้วยกัน หนึ่งในนั้นมี Thailand Edition ด้วยนะครับ ซึ่งศิลปินที่จะมาทำหน้าที่ร้องเพลงในครั้งนี้ก็คือแพทริคอนันดานะครับเจ้าของเพลงดังอย่างคนไกล โดยแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตามเสียงร้องและการตีความของศิลปินในแต่ละประเทศ ซึ่งของเราผมบอกกันเลยว่าประทับใจคนไทยมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Trueinside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ